谢谢大家，再见。 you oh. เอาเลยลองให้สีนะเดี๋ยวมาดีตัวว่ะน้องที่เราจะไปอยู่แต่ตอนนี้นะครับที่เราจะไปอยู่ทั้งหมดก่อนะครับเหลือแต่ถ่ารูปไว้เป็น่อไปนะครับต่อไปตั 帮一下我，谢